ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในหลายวันก่อนอาตมาก็ได้นำธรรมะในหัวข้อว่าด้วย อาชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ญาติโยมฟังไปแล้วไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรกันบ้างโยมพิจารณาธรรมะตาม พระดำรัสคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเกิด ปัญญามากน้อยแค่ไหนโยมเห็นทุกข์เห็นโทษ ของการเวียนว่ายตายเกิดหรือเปล่านะเราเองก็ เรียกว่าเกิดมาโอ้โหโยมดังที่โยมได้ฟังมานะจะเป็นน้ำตาที่ หลั่งไหลออกเพราะการร้องห่มร้องไห้ก็ดี น้ำนมที่เราเคยกินน้ำนมของแม่เราก็ดีหรือว่าน้ำเลือด ที่หลั่งไหลออกเพราะการถูกฆ่าก็ดีเนี่ย มากกว่าน้ำในมหาสมุทร มากมาย ดังที่พระองค์ทรงตรัส ว่าวัฏสงสารอันเหล่าสัตว์ทั้งหลาย เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่หาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้โยม ตราบใดที่เรา เกิดมาเนี่ยก็คือเกิดมาทุกข์นั่นเองนะโยม ทีนี้วันนี้อาตมาก็อยากให้ญาติโยมฟังพระสูตรอีกสูตรหนึ่งนะที่ เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ เป็น ธรรมะที่สนับสนุน ว่าแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์เนี่ยโดยเฉพาะความทุกข์ ในสูตรสูตรนี้โยมเป็นความทุกข์ที่เกิด ใน อบายภูมิโยมนะโดยเฉพาะ นรกแล้วก็กำเนิดสัตว์เดรัจฉานนะ ซึ่งอาตมาก็เลือกเอาจาก ภาละบัณฑิตสูตร นะ มัชฌิมนิกายอุปริปันธาตนะโยมนะเล่ม สันปกก็เล่มที่ยี่สิบสามโยม นะ เรื่องของพาลและบัณฑิต ที่มีลักษณะต่างกันเนี่ย โดยเฉพาะเน้นการบรรยายเรื่องของคนพาลนะโยมนะคนพาลนั่นคือคนชั่วคนเลว ที่ทำบาปทำกรรมในโลกใบนี้แล้วก็จะได้รับ ความทุกข์เพราะวิบากกรรม นะเพราะกรรมที่ตัวเองทำไว้นะ ญาติโยมลองฟังดูนะว่าเนื้อความ โดยพิสดารเนี่ยจะเป็นอย่างไรโยม ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี กรุงสาวัตถีสมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสดังนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลักษณะเครื่องหมายเครื่องอ้างว่าเป็นพาลของคนพาลนี้ มีสามอย่างสามอย่างเป็นไฉนดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนพาลในโลกนี้มักคิดความคิดที่ชั่วมักพูดคำพูดที่ชั่วมักทำการทำที่ชั่ว ถ้าคนพาลจักไม่เป็นผู้คิดความคิดที่ชั่วพูดคำพูดที่ชั่วและทำการทำที่ชั่ว บัณฑิตพวกไหนจะพึงรู้จักเขาได้ว่าผู้นี้เป็นคนพาลผู้นี้เป็นอสัตบุรุษ เพราะคนพาลมักคิดความคิดที่ชั่ว มักพูดคำพูดที่ชั่วและมักทำการทำที่ชั่ว ฉะนั้นพวกบัณฑิตจึงรู้ได้ว่านี่เป็นคนพาลเป็นอสัตบุรุษ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนพาลนั้นนั่นแลย่อมเสวยทุกโทมนัสสามอย่างในปัจจุบัน อืมโยมฟังมายาวเลยนะโยม ข้อความตรงนี้ก็คือว่า อืมสัญลักษณ์ของคนที่เป็นพาลที่บัณฑิตจะรู้จักว่า คนในโลกนี้ใครเป็นพาลก็เอาตรงนี้มาวัดโยม คือชอบคิดชั่วชั่วนะโยมนะคิดโลภคิดโกรธคิดหลงนี่แหละคิดอิจฉาพยาบาท คิดปองร้ายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคิดยังไม่พอนะยังพูดคำชั่วออกมาด้วยโยม คือพูดปดพูดคำหยาพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ แม้แต่ การกระทำก็คือทำชั่วโดยชั่วทางกายก็ได้แก่การฆ่าสัตว์ เบียดเบียนสัตว์ให้เขาได้รับความเจ็บปวดมีมือเปื้อนเลือดเป็นต้นประหัตประหารฆ่าแกงอะไรเขาอย่างนี้นะ อันนี้ก็ อ่าแล้วก็อทินนาทานชอบลักของเขาชอบโกงชอบปล้นเป็นต้นหรือว่า กาเมสมิจฉาจารนะชอบประพฤติผิดในกามลูกเมียเขาไม่เว้นอะไรอย่างนี้ ก็คือกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม อกุศลกรรมบท ทั้งสิบ นะเรียกว่าเป็นหนทางให้เข้าถึงอบายนะที่เรียกว่าอกุศลกรรมบทเนี่ย อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของคนพาลนะคนพาลเมื่อทำกรรมชั่วด้วยกายวาจาใจ แล้วเนี่ยคนพาลจะได้รับ ความทุกข์โทมนัสในปัจจุบันชาตินี้นะสามอย่างนะโยม เป็นอย่างไรนะดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าคนพาลนั่งในสภาก็ดีริมถนนก็ดีริมทางสามแพร่งก็ดี ชนในที่นั้นๆจะพึงพูดถ้อยคำที่พอเหมาะพอสมแก่เขา ถ้าคนพาลมักเป็นผู้ทำชีวิตสัตว์ให้ตกร่วงมักถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ มักประพฤติผิดในกามมักพูดเท็จมีปกติ ตั้งอยู่ในความ ประมาทเพราะดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย ในเรื่องที่ชนพูดถ้อยคำที่พอเหมาะพอสมแก่เขานั่นแลคนพาลจะมีความรู้สึก อย่างนี้ว่าสภาพเหล่านี้นั้นมีอยู่ในเราและเราก็ปรากฏในสภาพเหล่านั้นด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนพาลย่อมเสวยทุกข์โทมนัสข้อที่หนึ่งนี้ในปัจจุบัน อันนี้คือเสียหน้านั่นเองโยมนะ ตัวเองเป็นคนที่ทำชั่วเนี่ยเวลาคนอื่นเขาเห็น เวลาเขาพูดคุยว่าเอไอคนนั้นมันทำไม่ดีไอคนนั้นมันฆ่าสัตว์นะ ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามนี่พอเราได้ยินก็สะดุ้งเลยอ้าวมันว่าเรานี่ ก็เสียหน้าหน้าแดงขึ้นขึ้นมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ก็ อับอายขายหน้าเขาเพราะว่าเขาโจทย์ โจทย์ขานประจานความชั่วของตัวเองเขาพูดซุบซิบนินทา ถึงความชั่วของตัวเองซึ่งเราได้ยินอยู่เนี่ยเราก็อาจจะ เรียกว่าไม่พอใจนะหมดสง่าราศีสีหน้าเศร้าหมองเพราะมีความชั่ว อยู่ในใจเป็นวัวสันหลังหวะเป็นต้นหรือ อันนี้เป็นโทษข้อที่หนึ่ง ที่คนพาลจะได้รับในปัจจุบันชาตินี้เลยโยมนะ ต่อมาว่าด้วยกรรมกร ยี่สิบหกอย่าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่งยังมีอีก คนพาลเห็นราชาทั้งหลายจับโจรผู้ประพฤติผิดมาแล้ว สั่งลงกรรมกรต่างชนิดคือ หนึ่งโบยด้วยแส้สองโบยด้วยหวาย สามตีด้วยตะบองสั้นห้าตัดอ่าสี่ตัดมือ ห้าตัดเท้าหกตัดทั้งมือทั้งเท้าเจ็ดตัดหูแปดตัดจมูก เก้าตัดทั้งหูทั้งจมูกสิบหม้อเคี่ยวน้ำส้มสิบเอ็ดขอดสังสิบสองปากราหู สิบสามมาลัยไฟสิบสี่คบมือสิบห้าริ้วสายสิบหกนุ่งเปลือกไม้สิบเจ็ดยืนกวางสิบแปดเกี่ยวเหยื่อเบ็ด สิบเก้าเหรียญกระสาบยี่สิบแรงแสบยี่สิบเอ็ดกลางเวียนยี่สิบสองตั่งฟางยี่สิบสามราดด้วยน้ำมันเดือดๆยี่สิบสี่ให้สุนัขถึงยี่สิบห้าให้นอนหงายบนเหลาทั้งเป็นเป็น ยี่สิบหกตัดศีรษะด้วยดาบ โยมอาตมาอ่านไวนะตรงนี้ บอยด้วยแส้ก็ง่ายแล้วนะโยมเนาะการลงโทษในโลกใบนี้ แม้ว่าบ้านเราเมืองเราอาจจะไม่มีนะแต่ว่าบ้านอื่นเมืองอื่นนี่อาตมาเชื่อนะโยมว่าการลงโทษโดยการโบยเนี่ยยังมีอยู่ ข้อที่โยมอาจจะฟังไม่เข้าใจก็คือว่าหม้อเคี่ยวน้ำส้มนะโยมเนี่ยหม้อเคี่ยวน้ำส้มเนี่ยเป็นการลงโทษที่เจ็บปวดทรมาน พอสมควรนะคือ เปิดกะโหลกศีรษะด้านบนนะแล้วก็หย่อนก้อนเหล็กแดงๆเนี่ยที่เผาไฟให้ร้อนนะโยม แล้วหย่อนลงไปในสมองเนี่ยให้เป็นหม้อเคี่ยวน้ำส้มนะเดือด เป็นฟองอย่างเนี้ยอือหือโยมเจ้าของจะเป็นอย่างไรก็นึกภาพเอาเองก็แล้วกัน อันนี้ก็เป็นเพราะเขาเกิดมานั่นเองนะเกิดมาแล้วก็ทำความชั่วด้วย ก็ถูกพระราชาลงโทษนะ ขอดสังคือถลกหนังศีรษะออกแล้วก็เอาแปรงลวดขัด จนกระโหลกศีรษะมันวาววับเหมือนกับสังที่ขัดดีแล้ว เป็นอย่างไรโยมอื้อหือเนี่ย ปากราหูก็คืออมไฟนั่นเองนะ ต่อมามาลัยไฟก็คือเอาพวงมาลัย คล้อง พวงมาลัยนี้ก็พันด้วยผ้าชุบน้ำมันแล้วก็จุดนะ เรียกว่ามาลัยไฟคบมือ เอาผ้าชุบน้ำมันพันมือแล้วก็จุดโยม ริ้วสายเนี่ย คือ อ่า แร่ หนังออกเป็นชิ้นๆเป็นริ้วๆนะตั้งแต่คอลงไปจนถึง อ่าเอวนะโยมแล้วก็ปล่อยชายหนังเนี่ย ให้เป็นชายลงไปถึงข้างล่างนะข้างล่างพื้นแล้วก็ ไล่ตีให้วิ่งโยมวิ่งเหยียบหนังตัวเองเนี่ยสะดุดหนังตัวเองก็ล้มลุกคลุกคลานร้องโหยหวน โหยหวนด้วยความเจ็บปวดทรมานอันนี้ก็เป็นโทษของการเกิดมานะโยมนะ ตราบใดที่เรายังไม่บรรลุเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยถ้าเราเกิดมาใน ภพชาติในอนาคตเนี่ยเราก็อาจจะถูกลงโทษในลักษณะอย่างนี้ ไม่ชาติใดชาติหนึ่งโยมเพราะอะไรเพราะว่า กรรมชั่วที่เราเคยทำมาในอดีตเนี่ยมีอยู่ยังไม่เป็นอโหสิกรรมนะ แต่หากว่าเรา ตรัสรู้อริยสัจสี่เป็นพระโสดาบันเนี่ย กรรมชั่วที่หนักๆเหล่านี้ก็อาจจะเป็นอโหสิกรรม โดยเฉพาะกรรมชั่วที่จะนำไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่เนี่ยก็เป็นอโหสิกรรมเลยในทันที เนี่ยอานุภาพของการตรัสรู้อริยสัจสี่ แต่ถ้าเรายังไม่ตรัสรู้อริยสัจสี่เนี่ยก็ต้องมาเกิด แล้วก็ได้รับความทุกข์ทรมานเพราะการถูกลงโทษอย่างนี้ ต่อมาโยมนุ่งเปลือกไม้นะถลกหนังออก เอาเปลือกไม้หยาบๆมาให้นุ่งก็จะขูดกับเนื้ออ่อนๆนะ อืมยืนกวางนี่เอาเบ็ด สี่เบ็ดเกี่ยวข้อศอก เกี่ยวเท้าให้ยืนบนอากาศนะไม่ไม่ได้ยืนบนพื้นนะโยมนะ เชือกที่เกี่ยวเบ็ดก็จะแฝงอยู่ อื เกี่ยวเหยื่อเบ็ดก็เอาเบ็ดใหญ่ๆมาเกี่ยวเนื้อกระตุกปึ๊ก ปึ๊ก ให้เนื้อหลุดออกเป็นชิ้นๆติดเบ็ดออกไปนะโยม เหรียญกระสาบนี่ก็คือว่าเอามีดคมมาเฉือน หนังเนื้อออกทีละชิ้นทีละชิ้นจนกระทั่งหมดนะโยม แปรงแสบแปรงแสบเอาแปรงลวดขัดทั่วทั้งร่างกายแล้วก็เอาน้ำแสบๆราด โอ้โหโยมนึกถึง พวก ปลานะปลาเป็นๆที่เขาเชือดด้วยมีดอันคมแล้วก็โรยด้วยเกลืออย่างนี้เป็นต้นโยม กลางเวียนนี่ก็ ให้นอนลงกับพื้นตะแคงนะเอาเหลาเสียบไปที่ ช่องหูโยมทะลุถึงแผ่นดิน จับเท้าเวียนไปเวียนมานะ เป็นการลงโทษเป็นการ เป็นความทรมานเป็นความทุกข์อย่างหนึ่งของขันธ์ห้านะขันธ์ห้าที่ ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับ การทรมานอย่างนี้โยมต่างฟางก็คือเผาทั้งเป็นนะโยม ปัจจุบันนี้บางทีเขาทำลายหลักฐานนะหรือว่า แก้แค้นคู่อริให้สาสมเนี่ยก็อาจจะ ทรมานคู่อริศัตรูเนี่ยด้วยความเจ็บปวดเหมือนกับที่ ญาติโยมได้ฟังมาเนี่ย ต่อมาก็ราดด้วยน้ำมันเดือดๆนะโยม ให้สุนัขถึง สุนัข หิวโหยหลายตัวโยมอยู่ในกรง ก็ปล่อยคนคนนี้เข้าไปนะ นักโทษเนี่ยปล่อยเข้าไปในกรง สุนัขก็จะพากันรุม แย่งกันกัดกินเนื้อของคนคนนี้ โอ้โหทำให้นึกถึงสมัยก่อนนะโยมที่ว่าพระราชาของ ประเทศประเทศหนึ่งเนี่ย ตัวเองนับถือศาสนานี้แล้วก็บังคับประชาชนประสงค์นิกรเนี่ย ให้มานับถือศาสนานี้ด้วยแต่ว่าประชากร เขาไม่ยินดีนะไม่อยากจะทิ้งศาสนาเดิมโยม พระราชาก็สั่งลงโทษนะสั่งขู่โดยการ จับบุคคลที่ไม่ยอมเข้ารีตศาสนา เหมือนกับตัวเองเนี่ยเอาเข้าไปที่ สนามกีฬาสนามฟุตบอลนะ ซึ่งมีกำแพงล้อมรอบเนี่ย แล้วก็ให้เข้าไปสู้ไปไปสู้นะไปสู้กับเสือ เสือที่ไม่ได้กินอาหารมาหลายวันโยม คนน่าจะไปสู้เสือได้โยม นะเสือก็รุมกัด กินฉีกเนื้อ ไปต่อหน้าต่อตาฝูงชนที่ ดูอยู่บน ขอบหรือว่าบนอัศจรรย์นะ เพื่อเป็นการ อ่าข่มขู่ขวัญประสงค์นิกรคนไหนที่ไม่ยอมเข้ารีตศาสนาเหมือนกับตัวเองเนี่ยอืมเนี่ยพระราชาเนี่ย ลงโทษอย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็นเพราะ เขาเกิดมาในวัฏสงสารที่จะต้องมากระทบ กับประเพณีศาสนาหรือว่าการทรมานอะไรอย่างนี้ ถ้าเขาไม่เกิดมาก็ไม่ต้องมาโดน ให้เสือกินอย่างนี้นะโยมนะ โยมฟังแล้วก็ คือโยน โทษทุกอย่างเนี่ยให้กับความเกิดโยม เพราะเราเกิดมาไม่ต้องไปโทษพระราชาไม่ต้องไปโทษเสือ นะโทษเพราะว่าตัณหาในอดีตเนี่ยที่เราละไม่ได้ เป็นเหตุให้เราเกิดมาในภพนี้ เมื่อเราเกิดมาในภพนี้แล้ว นะ วิบากกรรมมันยังมีอยู่มันก็มาตอบสนองเรานะพระราชามองในแง่วิบากกรรมก็ไม่ผิดนะนะ แต่พระราชาเป็นผู้ที่ทำกรรมใหม่ ประชาชน ที่ถูกเสือกินก็รับวิบากกรรมเก่าโยม นะ อันนี้ก็เป็นความทุกข์ของวัฏสงสารนะมากมายเหลือเกินความทุกข์ที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ จะพรรณนาอย่างไรก็คงจะพรรณนาให้จบยากโยม ต่อมาข้อที่ยี่สิบห้าเนี่ยให้นอนหงายบนหลาวทั้งเป็นๆหลาวเสียบทะลุนะ ยี่สิบหกข้อสุดท้ายโยมตัดศีรษะด้วยดาบอันนี้เรียกว่าการลงกรรมกร ยี่สิบหกอย่างนะ ในขณะที่เห็นนั้นคือคนพาลเนี่ย ที่ทำกรรมชั่วผิดกฎหมายบ้านเมืองเอาไว้เนี่ยพอเห็นอย่างนี้นะ คนพาลจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่าเพราะเหตุแห่งกรรมชั่ว ปานใดแล พระราชาทั้งหลายจึงจับโจรผู้ประพฤติผิดมาแล้วสั่งลงกรรมกรต่างชนิดคือโบยด้วยแส้ไปยันใหญ่โยม ตัดศีรษะด้วยดาบบ้างก็สภาพเหล่านั้นมีอยู่ในเราและเราก็ปรากฏในสภาพเหล่านั้นด้วย ถ้าแม้ราชาทั้งหลายจักรู้จักเราก็จะจับเราแล้วสั่งลงกรรมกรต่างชนิด คือโบยด้วยแส้บ้างให้นอนหงายบนหลาวทั้งเป็นๆบ้างตัดศีรษะด้วยดาบบ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนพาลย่อมเสวยทุกข์โทมนัสข้อที่สองแม้นี้ในปัจจุบัน อืม คล้ายๆกับว่าขนลุกขนพอง สยองเกล้าตัวสั่นเหงื่อแตกพลั่กเลยโยมเห็น พระราชาเขาลงโทษอย่างทรมานอย่างเนี้ยตัวเองก็มีโทษที่อาจจะ ถูกจับได้แล้วก็อาจจะถูกลงโทษอย่างนี้ด้วยอันนี้ก็เป็น ความทุกข์ของคนพาลในปัจจุบัน ต่อมานะข้อต่อมาโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก กรรมลามกที่คนพาลทำไว้ในกาลก่อน คือกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ย่อมปกคลุมครอบงำคนพาลผู้อยู่บนตั่งหรือบนเตียง หรือนอนบนพื้นดินในสมัยนั้นเปรียบเหมือนเงายอดภูเขาใหญ่ย่อมปก ย่อมปกคลุมครอบงำแผ่นดิน ในสมัย เวลาเย็นฉันใดโยมนึกภาพออกนะโยมนะ ภูเขาที่เป็นร่มเงาให้กับแผ่นดินน่ะเงาของภูเขาก็จะครอบงำแผ่นดินได้ฉันใดดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแลกรรมลามกที่คนพาลทำไว้ ในกาลก่อนคือกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริตย่อมปกคลุมครอบงำคนพาลผู้อยู่บนตั่งหรือบนเตียง หรือนอนบนพื้นดินในสมัยนั้น ดูก่อนภิกษุ ทั้งหลาย ในสมัยนั้นคนพาลจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่าเราไม่ได้ทำความดี ไม่ได้ทำกุศล ไม่ได้ทำเครื่องป้องกันความหวาดกลัวไว้ ทำแต่ความชั่วทำแต่ความร้ายทำแต่ความเลว ละโลกนี้ไปแล้วจะไปสู่คติของคนที่ ไม่ได้ทำความดี ไม่ได้ทำกุศล ไม่ได้ทำเครื่องป้องกันความหวาดกลัวไว้ ซึ่งทำแต่ความชั่ว ความร้ายและความเลว เป็นกำหนด อืมตรงนี้ คติของบุคคลที่ ไม่ได้ทำความดีไว้คืออะไรโยมนะคนที่ไม่ได้ทำความดีเอาไว้เนี่ย จะไปสู่คติไหนโยมพอจำได้ไหมโยมในคติห้า ที่เคยบรรยายให้ญาติโยมฟังไปแล้วนะคติห้าเนี่ยคือหนึ่งนิรยคติ สองติรฉานคติ สามปิติคติสี่มนุสสคติแล้วก็ห้าเทวคตินะ คติของคนที่ไม่ได้ทำความดีไว้ก็คืออบายภูมิสี่นั่นเองนะคือ นรกเปรตอสุรกายหรือสัตว์เดรัจฉานเนี่ย คนพาลนั้นย่อมเศร้าโศกเห็นไหมโยมลำบากคร่ำครวญร่ำไห้ทุบอกถึงความหลงพร้อมดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนพาลย่อมเสวยทุกข์โทมนัสข้อที่สามนี้แลในปัจจุบัน อืมโยมข้อที่สามนี้ก็ถือว่าหนักนะเรียกว่าทำกาละ หลงทำกาละก็ย่อมไปสู่อบายภูมิโยมตัวเองก็ไม่ได้ทำความดี เอาไว้เลยโยมนะ เวลาไม่ทำความดีเอาไว้ทำแต่กรรมชั่วเนี่ย เวลาใกล้จะตายก็เรียกว่า นอนหวาดผวาโยมนะเห็นภาพของ สัตว์ที่ตัวเองเคยเบียดเบียนเอาไว้หรือนึกถึง บาปอกุศลกรรม ที่ตัวเองเคยทำไว้ในอดีตเนี่ย นิมิตที่ไม่ดีที่จะนำเกิดในทุกขติก็มาปรากฏนะบางทีโยมอย่างเช่น มีโยม คนหนึ่งชอบตีไก่ ชอบชนไก่เวลาใกล้ตายต้องเอาหัวแม่มือชนกันจน เลือดแตกกระดูกหักก็ยังหยุดไม่ได้นะพลังของกรรมมันทำให้เขาต้อง เอาหัวแม่มือมาชนกันเนี่ยน้ำตาไหล พรากอาบแก้มก็หยุดไม่ได้โยม ในสุดก็ขาดใจตายพร้อมกับ ความ เศร้าหมองของจิตนะก็คงจะ ไปสู่อบายภูมิแน่ๆนะ สำหรับคนที่มีนิมิตอย่างนี้ก่อนตายโยม อันนี้ก็เป็น โทษของการเกิดมานะโยมนะ เป็นชาติปิทุกขา ถ้าเราไม่เกิดมาเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาทำกรรมชั่วอย่างนี้นะโยม ท่านจึงบอกว่า ถ้าเราเกิดมาแล้วเนี่ยโอกาสที่จะทำกรรมชั่วมันก็มีอยู่ พระองค์จึง ไม่สรรเสริญการเกิดณภพภูมิใดๆโยมเนี่ยโดยเฉพาะการถูกทรมานด้วยกรรมกร ยี่สิบหก อย่างที่ญาติโยมได้ฟังไปแล้วเนี่ยก็พิจารณาดูนะโยมนะ ถ้าไม่เกิดมาได้เป็นการดีโยมความทุกข์ทั้งปวง ก็จะดับไปโดยสิ้นเชิงนะ เอาล่ะวันนี้โยมฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะเรื่องก็ยังไม่จบในสูตรนี้ เดี๋ยวอย่างไรญาติโยมก็ติดตาม เรื่องราวในสูตรนี้ได้ใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ เวลาหมดลงแล้วอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยาย ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร